มื้อนี้แม่ฉลอง กับ พ่อบ้านออกมาสวนแตะเช้าพี่น้องมื้อนี้ออกมาเพิ่นว่าสิมาสีด สีดปุ๋ยต้นไม้พี่น้อง บำรุงดอกบำรุงหน่วยต้นไม้กำลังออกดอก บักม่วงบัก ชมพู่ลิ้นจี่ พ่อบ้านก็สิ มาเตรียมอุปกรณ์ซะก่อนพี่น้องรอฝนมันซะก่อน เพราะเป็นสีดยาที่พี่น้องสีดปุ๋ย
ปุ๋ยทางใบใส่ปุ๋ยทางใบ
อืม
บำรุงหมากบำรุง ต้นมันนี่แหละ กำลังขึ้นหมากน้อย
อืม
สิบห้ามือฉีดทีนึง ต้นหมากไฟ ต้นมันต้นนี้ก็เป็นเม็ดต้นมะนาวทั้งใต้ก็ได้ต้นหมากไฟ นะ หัวเปี้ยแล้ว
อันนี้เป็นการพ่นปุ๋ยซื้อได้พี่น้อง อยู่ทั้งเถียงเลยเนี่ย <laughs> พ่อนี่บ่ต้นไฟ
นี่ละพอแล้ว
อ่าลูกหมากคนละหมากกำลังเปลี่ยนพี่น้องบักไฟ เลยมาสีด พ่นปุ๋ยไว้ ปีนี้ส่งสีดกอยู่ ฝนลิ้น ไฟต้นนี้สีดกอยู่ปีนี้พี่น้อง พ่นปุ๋ยไว้ นะ
เป็นพาลัม
อันนี้อินทผลัมพี่น้องอินทผลัม โอ้โห ออกดอกไปตะสีดเบิ่งเมา นี่ต้นลิ้นจี ลิ้นจีกำลังออกดอกพี่น้องปีนี้ปีแรกเลย แต่ว่ามันยังบ่ออกหลายออกหลายบ่ตะสิดลิ้นจี
ต้นที่มันจะเป็นหมากดีมันพ่นลงมา
แต่ว่าออกดอกแน่ละปีนี้เนาะ
ออกง่ายอยู่ออกเครื่องต้น
เออปีแรก
อืม
พ่นปุ๋ยบำรุงหมากบำรุง ใบอันนี้บอนเบอรี่ มันเบอรี่ก็ออกมาออกหมากเต็มอยู่พี่น้อง ทางนี้มังคุด ลิ้นจี อันเบอรี่มังคุด นี่มังคุดตัวนี้ก็ออกหน่วยหลายอยู่ปีนี้ออกลูกหลายอยู่
คือว่าให้หมากมันจับดีกลัวมันแน่นบ่ร่วงนะ
อืม
อันนี้มังคุดก็เป็น ดอกหลายได้พี่น้องเต็มในข้างในนี่ มันซ่อนในใต้ใบมัน ออกแทบทุกยอดนะ
โอ้สีดปุ๋ยไว้นี่บ่ให้มันร่วงหลาย
ว่ามันร่วงให้มันสมบูรณ์
อ่าบ่ให้มันร่วงมันมันอัน
ถ้า
ออกดอกออกผล
ถ้ามันขาดปุ๋ยเนี่ยมันจะทิ่มลูกทันทีต้นไม้นะ
เอา
นี่พี่น้องมะม่วงกำลังจับหมากน้อยๆเนี่ยร่วงแล้วก็มีเห็น เขามาพ่นให้ปุ๋ยทั้งใบมันปุ๋ยซึ่งนี่เป็นปุ๋ยที่บำรุง ทั้งใบทั้งต้นทั้งหมากนั่นแหละ แต่มันจับหมากดี ม่วงน้อยกำลังจับ โอ้ยดกคักทีนี้พี่น้องเอ้ย คือเขาให้ปุ๋ยทั้งใบนี่หมายความว่าเขา
บ่แม่น
ถ้าพอท่านอยากให้ทั้งดินทั้งหาก เอาทั้งใบสะก้อนช่วงนี้
เดี๋ยว
ชมพู่มันมัน ซุปเป็นก้อนมันก็สุกกับพี่น้องซุปหนึ่งก็กำลังน้อยๆไม่อยู่ ที่ พ่นปุ๋ยไว้แล้วก็สิเดี๋ยวก็สิเอา น้ำส้มควันไม้มาพ่นอีก โมท่านมีแม่งแค่พี่น้องพี่พ่นควันไม้ไว้ พ่นน้ำส้มควันไม้ไว้ นะผม
ก็บ่ได้โลน
โดนมันเป็นโรคมันเป็นสิละ
ตอนนั้นส้มผู้ก็งามพี่น้องนะ แต่ว่าสิเก็บหมากเอาซะก่อน
เก็บมาสุกก็ก่อน นี่ได้สุกเก็บไว้
อ่าเก็บหมากก่อนค่อยสิพ่นอีก
เดี๋ยวไปพ่นที่หลัง
ตอนนั้นโอ้ยงาม พี่น้องหน่วยงามอยู่ส้มผู้ ดกคักกำลังเป็นไม้ก็มีสุกแล้วก็มีพุ่น
ส้มโอนี่แหล้วมันดกครับปีนี้ก็ ทุกปีไม่หมากเลย ทีนี้มาพ่นปุ๋ยนี่ละหมากดกครับ ดอก ก็ต้องเป็นหมากน้อย
ไง อันนี้ก็ส้มโอพี่น้องเลย ส้มโอ
นี่ไง ซุ่มกำลังเป็นดอกก็มีมันว่าพุ่นเต็มอยู่จะดอก
เป็นดอกก็มีกำลังดอกออกกระไร
เต็มที่ทั้งเทิงไปกับแม่ได้นี่เฮ้ย พุ่น
อืม ส้มโอ
วัดออกแค่ทุกยอดนะ ปุ๋ยอันพ่นปุ๋ยนี่พุ่นนะ
โอ้ดีเนาะพอดีที่เฮาพ่นเนาะ
นี่ดิ เออมันถืออะไร
มันออกดอกดกกันบ่
เออ
เฮ็ดให้ออกดอกดกแล้วก็ดอกบ่ร่วงหลาย
เออหมากก็บ่ร่วงหมากน้อยเออ
หมากบ่ร่วงหลายเวลามันออกหมากมาเนาะ
แต่มันพ่อปุ๋ยมันก็บ่ร่วง
อืม
ถ้าบ่พ่อปุ๋ยนี่สลัดทิมบ่ได้ครับพี่น้อง ถ้าปุ๋ยบ่ดี ปุ๋ยพ่อพ่อนี่มันสิสลัดลูกของทันทีเลย ปุ๋ยกับน้ำต้องให้สม่ำเสมอ
อืม
น้ำก็ให้เปียกหลายบ่ได้ดิ ให้แฉะหลายก็ร่วงสิเพื่อกันมากเลย
อืมเอาพอดีพอดี
ต้องให้พอดีพอดีพอซุ่มๆพอมันต้นมันซึนนี่พ่อ
อืม
จะใส่ให้แฉะเด้อ ถ้าใส่แฉะนี่ร่วงที่เมืดมากก็ได้
อันนั้นมัวต้องแซงกระดูกแล้วปีนี้เนาะตัวนี้เนาะ
นะ อืมมันแค่กระดกมันมาว่าพ่นนะมัน สมบูรณ์ ไปไปพ่นทั้งพุ่นมัน
โอ้ยสะเดาเก็บบ่ทันดอกบานเพิ่นเบิดสะเดาก็ได้พี่น้องเอ้ยกินบ่ทัน ต้นสะเดาก็ กล้วยสองเครือนี่ก็ออกตอนนี้ สองเครือน้องแซงกำลังเป็น อันนี้มังคุดน้องมังคุดก็กำลังออก กำลังผลผลิตกำลังออกคือกันมังคุดเป็นฤดูกาลที่ผลผลิตออกพี่น้องนี่ มังคุดส้มโอมะม่วง ชมพู่
ต้นม่วงแล้วเหรอล่ะเฮ้ย ต้นปุ๋ยอันนี้แล้ว
นี่อันนี้ต้นเงาะนี่พี่น้องนี่ถ้าได้ออกมาถ้าได้ออก ถ้าได้ผลผลิตเที่ยเนี่ย ใหญ่ไว้ตลอดเนาะ
มันอยากติดเชื้อราให้ดูเดี๋ยวเบิ่ง
อืมพ่นไปเนี่ย
ไปแดงๆพ่นแล้ว นี่ติดเชื้อราที่
อันนี้ต้นเงาะพี่น้องนี่ อายุจะปีละสามเนาะ
สองปี
เพราะอายุสองปีแล้วซ้ำนี่พี่น้องเงาะ
พ่นปีเออปลูกปีกายเนี่ย
อืมต้นเงาะ
สองผลแล้ว
อันนี้ปัญหาหน้าที่สิได้มากลนจากมืออีตอนนี้ สิได้มากลนไปเพชรอันของหวานจากมืออยู่ ตามกับพ่นว่าเท่า อาพ่นให้อันปาล์มกับ เขาว่าพ่นปาล์มแล้วบัดนี้พี่น้อง น้ำอัน
ปาล์มมันพ่นมาแล้วแต่หลายมือแล้ว
ปุ๋ยเหลือจักหน่อยสั่นเพิ่นเลยสิพ่น
เด็ดสั่งแจก
งานเรียกคือเขาซื้อดอกพี่น้อง ออกมาสวนยามมื้อเช้าอากาศไม่ค่อยดี ตามออกกำลังกาย พ่นปาล์มพร้อมบัดนี้
พ่นใส่หมากพ่นโหลดพี่น้องใส่ข้อมัน หนักเลย
เรียบร้อยแล้วบัดที่นี้
อืม
โอ้ยมือสั่นมาเด้อขากล้องมันนะ ไพ่กระนักด้วยได้พี่น้อง
หนักแล้ว
อาศัยเพิ่นตัวใหญ่
ยี่สิบลิตรเลย
อืม
มันเป็นไหวดิ
ผู้ไพ่กับหุ่นสมบูรณ์ <laughs> แล้วแล้วนั่งพักผ่อนพี่น้องบ้านที่นี่ ขึ้นมาเทิงเถียงแล้วนั่งพักผ่อนแล้ว
ให้ไปสูบน้ำออกน้ำน้ำบ่ไหลเดี๋ยวซ่อมปั๊ม น้ำก่อน
อ้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้
นั่งพัก
พ่น <laughs> พ่นต้นไม้ พ่นต้นไม้กำลังออกลูกออกดอกออกด้วย เดี๋ยวแล้วพี่น้องวันนี้อากาศก็ครึ้มอากาศก็ดีดี เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้แล้วพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะ อันไหนก็ อย่าลืมกดติดตาม ให้ช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ